สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องเพื่อนสู่ผู้สู่คนค่ะ มาถึงแล้วจ้ะมาถึงบ้านพักแล้วนะคะ มาหอดบ่าย 3ค่ะ พี่น้องคะมาถึงก็ทำความสะอาดก่อนเลย เพราะอาจารย์น่ะหายแล้วนะคะ อาจารย์น่ะหายแล้ว ตรวจแล้วเรียบร้อยเพิ่นไปพ่นยาในห้องน้ำมีก็ไปคัดทำความสะอาดให้นะคะบัดนี้มาเนี่ยก็มีขี้ดินอัน เพราะว่าอันคุณชายหิวเพิ่นเขาไปนอน <laughs> มันร้อนนะคะ พี่น้องเบิ่งขนเพิ่นเนี่ยอันหนาๆบัดนี้ก็เลยได้เขาอันเพิ่นก็เข้าไปนอนในห้องน้ำนะคะ มันก็มีขี้ดินทรายหยังเขาก็ทำความสะอาดเอานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดนะคะ ก็เตรียมจัดของเข้าห้อง ว่าท่านได้แล้วทะเดนพี่พรไปได้แอร์ <laughs> ไปได้แอร์น้อยมากค่ะคลายร้อนค่ะ พี่น้องค่ะเพราะได้อากาศเย็นจังนั้นเพราะว่ามันร้อนอีหลีเด้อค่ะแบบหน้าต่างมันก็น้อยๆเนาะบัดนี้ก็การระบายอากาศก็บ่ค่อยดีปานใดก็เลยได้อุปกรณ์คลายร้อนมานะคะ พี่พรเพิ่นพอดีไปได้มาจากหมู่เพิ่นว่าอันมีอยู่ว่าซั่นมีอยู่ตัวหนึ่งว่าซั่นก็เลยได้ไปเอามาซ่อมเอานะคะ เพราะว่าคอมแอร์เสียก็เปลี่ยนเพิ่นก็สลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรก็เลยใช้ได้นะคะบ่ต้องซื้อใหม่ <laughs> ข้อดีของมีแฟนเป็นช่างก็ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องอาจจะไม่ได้ใช้ของใหม่ตลอดแต่ก็ไม่เปลืองตังค์ <laughs> ก็มีข้อดีอยู่ <laughs> ก็ไม่เปลืองตังค์นะคะ ก็ใช้ได้นะคะตอนนี้ก็ ศิลปินก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ทุกท่านก็สิมีอันโฟกซองนะคะ ในกลุ่มมือแรงนะคะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มกันก่อนที่จะถึงมือไลฟ์จริงนะคะ บอสก็กำลังเดินทางกลับมาค่ะ กลับจากกรุงเทพอาจจะมาฮอดค่ำๆนะคะแล้วก็สิพาไลฟ์ต่อซั่นไปม่วนนำกันค่ะม่วนกรุ๊ปอยู่หน้าฮ้านอุ้ยฮ้อนนี่พี่น้องไปคัดห้องน้ำมาบ่คันแล้วก็จะตรวจ ATK นะคะ ก็จะตรวจทุกคนนะคะ เพื่อความมั่นใจค่ะพี่น้องถึงเขาจะบอกว่าเขาบ่ได้ไปนั่นไปนี่ไปใส่เขาก็ตรวจไปสบายใจกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่ต่อยกับตีแล้ว แคทมี่ก็ไปแล้ว <laughs> แคทมี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> แม่ต่อยตอนนี้ก็กักตัวอยู่นะคะก็แยกตัว อาจารย์น่าก็หายเรียบร้อยแล้ว เหลือน้องต๊อบบ่ตากล้องนะคะ ที่ผมก็จะตรวจอีกวันนี้นะคะ แล้วก็หลายๆ คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็กักตัวอยู่นะคะกะขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ พี่น้องเป็นใดกะหายได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็บ่รุนแรงอหย่างแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะสำหรับท่านที่ป่วยนะคะ อันนี้เราก็ได้ของฝากมานะคะ แม่เก็บมะเขือเทศให้มื้อเช้า ว่าให้เอามา แต่งวดก่อนเราก็บอกว่าให้เอามา แต่ทางนี้หักลืม ก็เลยได้พอดีก็มีงาน งานศพไทยพี่น้องก็เลยได้เอาไป มะเขือเทศปลูกเองจ้า ปลูกเองจากสวนแม่เลยนะคะ บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงอีหยังดอกปลอดสารพิษ ปลาแดกบองแม่ใหญ่เตี้ย จ้ำจ้ำพี่น้อง แล้วก็ได้ดักแด้มาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นดักแด้บ่ทันได้ ดักแด้บ่ทันได้ต้ม คาใหญ่อยู่ เข้าใจบ่คะ ดักแด้ที่ ไปสาวไหมแล้ว แต่มันไหมยังออกไม่หมด มันยังมีฝักเหลืออยู่บางๆนะคะ ก็คือเราต้องเอาไปต้มก่อน ให้ตัวมันหลุดออกนะคะ โอเคเด้อ เข้าใจ 28 กิกกิก ฝนตกแต่มาฮอดพุ้นนะพี่น้อง มีไปหยังคือสะไส้เถอะ รถแบบเยอะมาก ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดหม่องจอดรถให้บอสอยู่ เพิ่นอาจสิใส่เป็นสตูถ่ายงานเพิ่นนำก็ได้ โอ้โห แบบเลิศมาก ดู <laughs> รถเรา ฝนตก มื้อแลงสิจั่งใดบุนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะคะ ฝนตกเปียกหมดเลย <coughs> โย ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่บ่เซา หอพักเราก็ ว้าว สองด้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้ความเป็นจริงแล้วค่ะ หันหน้าใส่กัน นี่ แอบถ่าย ฝนตกจืนค่ะ อุ้ย ใบอันนี้ก็งาม ต้นบักกอกก็งาม ผักติ้วก็งาม อันนี้เก็บไปใส่แกงเห็ดเหลืออยู่เด้นี่ ไปกินหย่อน อ๋อ เวทีเปียก ตาเอ๋ <laughs> อากาศดี <laughs> พากันอยู่เถียงนาหน่อย <laughs> แซวหมู่ ผู้สาวอีหยังคือใส่รองเท้านักเรียน คือใส่รองเท้าผู้ชาย กำลังซ้อมกันอยู่นะคะ ครูหนึ่งกำลังสอนอยู่นะคะ เราก็เข้ามาเยี่ยมเยือนพี่น้องเรา โอ้ย ดักผู้สาว ฉันทายดักผู้สาวด้วยเนี่ย
มาทายดัก
<laughs> แม่พากันไปกินกุ้งเต้นสวัสดีแม่คิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
พากันไปกินกุ้งเต้นไซก่อว่านั่น
เมื่อวานไปกินกุ้งเต้นมั่วริมโจร
โอ้
เขาเอากอง
จ้า
ที่เอามาใช้ในโชว์น่ะไปส่ง
ค่ะ
แล้วพอดีว่านไปส่งบ้านนั้นพอดี ก็เลยเดี๋ยวแวะกินข้าว
อ๋อ จ้า
อาจจะเป็นแบบว่าแบบประจวบเหมาะพอดีก็เลยว่านพาเด็กน้อยไปผ่อนคลายนะ
เนาะ จ้า กะม่วน
ก็มีแบบไปพอกันพี่น้อง
ค่ะ
ไปเจอนุชซี่ไปเจอตัวเล็กแล้วก็
นั่น
ไปเจอทีมงานเจ้าของ
นั่น
สองสามแพร่ห้อมกัน
ก็ว่าสิลากไปแล้วเด้เตีย
ว่าจะอักไปแบบอุ้ยอักไปกินเข่าวกันหน้าว่าสัตว์ไปพอกันสาม
โป๊ะแตกแล้วหนึ่ง
แพร่ต่อกัน
สามเพศมีแต่ไทยเฮาเบิด
มีแต่ไทยเฮาเบิร์ดนะคะบรรยากาศดีมากเดี๋ยวน้องหมีต้องไปนะคะ
แม่นอยู่เป็นตาไปพักผ่อนเนาะแม่ แม่นบ่หนูต้องไปด้วยนี่เนาะ
ก็ถ้าจากบ้านพักไปก็ประมาณหลายโลอยู่เด้
ค่ะ
น่าจะประมาณเกือบเจ้าอยู่ดอกเจ้านิดๆประมาณสัก 3 ถ้า3ก็4
จ้า อ่า
โล
จ้า
แต่ว่าวิวนี่คือแบบอากาศด
เนาะเป็นตาแบบสุดยอดเลย
ี แม่อากาศดีแล้วก็อาหารก็ไม่แพงมาก
จ้า
นะคะเป็นหม่องท่องเที่ยวของอำเภอเลิงมีหม่องนี่แหละหม่องเดียว
เห็นแต่อันผู้สาวใส่เสื้อชั้นในฟ้อน
ช่วงสงกรานต์นั้นช่วงสงกรานต์คนจะหลายแต่ว่าตอนนี้ก็แบบบางๆนะเพราะว่ากับด้วยรถไฟเนี่ย
จ้า เราต้องไปเที่ยวแล้วเนาะค่ะต้องไปเที่ยว
แม่นไปเล่นน้ำมันฮ้อน
แมน มันฮอด
มีผู้ลางคนก็ใส่สันนงสันในเด้
ไปดับกระหายคลายฮอน
อีหลี
อันผู้ลังคนเนี่ยอันใส่เสื้อชั้นในฟ้อนอยู่ว่าซั่นเด้อ
อ อยผู้ชายแบบนั้นล่ะ
หันมาหากล้องอย่างนี้เนี่ย
แต่มวน
สวัสดี
ออยผู้ชายแบบน่ารักสวัสดีน้องเอ็มโตโตนะคะ
ก็เอาแต่ออยผู้ชายนิดหน่อยเล็กๆเขาเป็นแม่ยิ่งเนาะ
นิดหน่อยถึงหลายเติบ
กำลังตอนนี้กำลังสื่อสั่งสุดไหวน้ำ
นั่นแพ้บ่ได้เด้นี่พี่ต้องแข่งน้องเอ็มเด้นี่แพ้บ่ได้
มาพูดเหมือนกัน
แม่ข่อยก็มันเทศบาลนี่แม่ข่อยเป็นเทศบาล ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน AF นะคะ น้องเต้ยรังสิมันนะคะ เข้าสู่บ้าน
เล
AF แล้ว
ยลูกชายฉัน
หนูมาเอากระเป๋าหนูออกลูกตั้ม
เอากระเป๋าออกจากบ้าน AF เลยนะคะ
ลูกตั้มเอากระเป๋าออกจากบ้าน AF ครับรังสิมันจะเข้าสู่บ้าน
มือแรง
AF แล้วนะครับ
แม่จะเอาเหล่าขาวมาส่ง
สู้ๆลูกเดี๋ยวก็หายนะคะ
นี่นะตาม มาขอไปนั่งในห้องคอตูมมาแรง
นี่นะคะบ้านพักของเรา บอสเราทุ่มทุนสร้างอีกแล้วนะคะ หลายห้อง ผู้ละห้อง ผู้ละห้องเลยพี่น้อง สองด้านหันหน้าใส่กัน แล้วก็จะมีโรงครัวอีกนะคะ โอเค ไปเดินเล่น <laughs> เดินเล่น เดินชม เดินทักทายนะคะ ทักทายพี่น้องป้องปายแล้ว กลับมาห้อง <coughs> จัดของของห้องก่อน ห้ามมีอาการ ห้ามป่วย ห้ามลา ห้ามขาด ห้ามตาย ต้องแข็งแรง สู้ต่อไปนะคะ โอ้ เตรียมอุปกรณ์ออกหากินแล้วตัวนี้ เซาแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
<laughs> จันนะเซาแล้ว เต้ยเข้าไปแทน เข้าบ้านเอเอฟแล้วเต้ย
กิจกรรมคลายเครียด
คลายเครียด อยู่คนเดียวมาตั้งหลายมื้อเนาะ เครียดอยู่นะ
เครียดมากครับ
สวัสดีน้องแมนค่ะ <laughs> มาหยอกงามแท้ พ่อครัวที่เอาบักเขือเทศมาแต่บ้าน แม่เราเก็บให้ พ่อบ่ได้ซื้อ
หมู่ไปทางไหนเบิดหมู่บัดนี้
หมู่เสียหมดแล้ว
วันนี้ไปจ่ายตลาด
ไปจ่ายตลาดมาค่ะ น้องแมนไปจ่ายตลาดแทนแม่ต้อยนะคะ เพราะแม่ต้อยก็รักษาตัวอยู่ น้องแมน ไปขนของซอยน้องกัน กลับเข้าห้องแล้วค่ะพี่น้อง มาอยู่ข้างนอกบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวตอนยามมื้อแลงนะคะ บอสมาฮอดเดี๋ยวข้อยจะลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าอันคอนวอยเพิ่นก็เตรียมเวทีแล้วนะคะ พวกอาจารย์สอนเพิ่นก็เตรียมเวทีนะคะ เตรียม บอสบอกว่ามีไลฟ์สดในกลุ่มนะคะ คืนนี้มีไลฟ์สดในกลุ่มที่ 43 นะคะ ก็ให้พี่น้องได้ม่วนก่อนนะคะ ผู้ใดเข้ากลุ่มก่อนก็ได้เบิ่งก่อนนะคะ มีการถามตอบอะไรในกลุ่มเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวบอสเพิ่นก็จะมาพาพี่น้องม่วนซื่นนะคะ แบบโฟกๆ <laughs> แบบง่ายๆ แบบเรียบง่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานก็เริ่มแบบเบาบางลงนะคะ ก็มีบางท่านที่ติด แต่ว่าก็เราก็ป้องกันตัว ก็รักษาระยะห่างไว้นะคะ แล้วก็น้องแคทก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ น้องแคทก็รักษาตัวอยู่บ้าน ส่วนเต้ยก็ตอนนี้ลงไปอยู่ที่คาเฟ่ก่อนนะคะ ลงไปอยู่ของคาเฟ่ เพราะว่ามันห่างจากหมู่ ห้องน้ำตรงนั้นก็ยกให้เต้ยใช้ไปเลย ประมาณนี้ ถ้าน้องจะอยู่นะคะ หรือถ้าน้องจะกลับบ้านก็ อันนี้ก็แล้วแต่น้องนะคะ แอร์ใช้ได้แล้ว พี่พรเปิดแล้ว <laughs> กำลังทำความเย็นอยู่ <laughs> ก็โอเคนะคะ ใช้ได้นะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ พี่น้องคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ เป็นแบบครอบครัวนะคะ บ่มีหยังมากมาย ก็ลงไปเยี่ยมยามถามข่าวกันนะคะ กับพวกแม่คิงนะคะ เว้าสู่กันฟัง ฝากพี่น้องติดตามรับชมนาริตะไลฟ์รอบที่ 43 นะคะ วันเสาร์นี้พ้อกันคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ มีโชว์ของทุกคนนะคะ ไอเดน วิเชียร น้องแบงค์นะคะ ก็มาคือเก่าค่ะ แล้วก็บอมด้วย น้องโบนะคะ น้องโบเป็นนักดนตรีนะคะ ที่มีความสามารถ เป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสามารถคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่น้องได้เห็นว่าน้องเฮ็ดอิหยังแหน่ในมื้อนั้นนะคะ แล้วก็โชว์ของทุกคนในวงนะคะ มีคนละหนึ่งเพลงนะคะ เป็นโชว์แบบยังไม่บอกนะคะ แต่ตื่นเต้นแน่นอนนะคะ ของแต่ละคนนะคะ พี่น้องคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะคะ ร่ำๆรวยๆ เบิดทุกคนนะคะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ